ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกที่นครปฐมมาให้ชมกันอีกเหรียญหนึ่งครับ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นสองของหลวงพ่อทาครับ ผมเองเคยทำไว้แล้วคลิปหนึ่ง คลิปก่อนหน้านี้เป็นหลวงพ่อทาที่ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองที่มีดีบุกผสม หรือที่เรียกกันว่าเป็นเนื้อขันลงหินนะครับ แต่องค์นี้มีความพิเศษกว่า คือองค์นี้เป็นหลวงพ่อทา เนื้อทองแดงเถื่อน เป็นเนื้อทองแดงที่มีทองแดงระดับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือบางคนบอกว่า เอ๊ะ ไม่มีหรอก นะครับ แต่ก็ อยู่ในมือผมแล้วครับ จะมีหรือไม่มี จะแท้จะถึงหรือไม่ เรามาพิจารณาไปด้วยกันครับ คือเบื้องต้นเนี่ยเป็นพระแม่พิมพ์สองชิ้นประกบชัดเจนเห็นไหมครับ แล้วการประกบแม่พิมพ์เนี่ยครับ มันจะมีเนื้อเกิน อยู่ที่ห่วงแบบนี้ครับ ถ้าช่าง ใช้ ของหรือมีดเนี่ยครับ แต่งตรงขอบของห่วงเนี่ยครับ มันก็จะเกลี้ยงเพียงแต่ว่าเวลาที่หล่อเนี่ยครับ หล่อออกมาเนี่ย โอกาสที่ห่วงที่หูจะไม่เต็มจะขาดเนี่ยมีสูงเลย เพราะฉะนั้นเราจะพบเห็นว่าเหรียญหลวงพ่อทารุ่นสองเนี่ยครับ จะมีที่ไม่มีห่วงด้วย คือไม่มีห่วงเนี่ยมีสองเหตุผลแล้วครับ เหตุผลแรกคือหล่อมาไม่ดี หล่อมาไม่เต็ม กับสองคือบางคนคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยครับเขาเอาหูออกเลย เพื่อจะได้เลี่ยมได้ง่ายๆอะไรแบบนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะพบเจอครับ เพียงแต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นลักษณะกายภาพแบบนี้ หลวงพ่อทารุ่นสอง ผมเองก็มองว่าเป็นพระที่น่าสะสมครับก็มีพระย้อนยุคออกมาพอสมควร ซึ่งวันนี้เรื่องของการพิจารณาเนี่ยครับ ผมอยากให้แยกเป็นสองส่วนเลย ส่วนแรกคือการดูกายภาพ การดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงที่เราจะได้เห็นสนิม เห็นออกไซด์ เห็นเม็ดแร่ดินนวล ที่ผิวที่ชัดเจนสวยงาม กับเรื่องที่สองที่ผมอยากชวนพิจารณาคือเรื่องของการสแกนเนื้อโลหะที่เป็นพระหล่อเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ผมเองเนี่ยทำคลิปพระหล่อเนื้อทองแดงเถื่อนไว้หลายคลิป มีพูดคุยกับทั้งสมาชิกในกลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณพระเหรียญ พูดคุยกับหลายท่านที่สอบถามเข้ามาเนี่ยครับว่าท่านเองมีพระหล่อเนื้อทองแดงเถื่อนมากน้อยแค่ไหน ก่อนหน้านี้ครับสอบถามกับนักสะสมด้วยกันเนี่ยอย่างพระหลวงพ่อเงินเนี่ยครับเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยหายากมาก คือพบน้อยมาก ในขณะที่หลายคนนะครับมีพระเนื้อออกแดงๆหน่อย เข้าใจว่าเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนบ้าง เป็นเนื้อนาคบ้าง แต่ผลการสแกนของพระที่ผมว่าเนี่ยครับหลายองค์เป็นเนื้อทองเหลืองครับ ผมเองก็เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ว่าเนื้อแดงๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเนื้อนาคเนื้อทองแดงเถื่อนเสมอไป วันนี้ครับการจะพูดถึงพระโลหะแบบนี้ครับ มันต้องมีข้อมูลผลการยิงเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ท่านได้รู้ได้ทราบ แล้วก็ไม่เข้าใจผิด ถ้าแดงๆแบบนี้ แล้วเป็นเนื้อนาค จะต้องยิงเปอร์เซ็นต์มาพบทองคำในเนื้อ ซึ่งถ้าใครตรวจเจอครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถือว่าโชคดีมากๆอะครับ เพียงแต่ผมเองเนี่ยตรวจพระมาเป็นพันองค์แล้วเนี่ยครับ ผมยังไม่เจอพระหล่อเนื้อนาค ในขณะที่ตำราหล่อพระแบบโบราณเนี่ยครับ สำริดมีหลายตัวตามชื่อเรียกเนี่ยครับ ซึ่งสำริดโบราณเนี่ยโลหะหลักจะใช้ทองคำ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าตามตำราโบราณเนี่ยครับ พระหล่อเนื้อสำริด จะต้องมีทองคำผสมอยู่เยอะมากๆเลยครับ แต่จากการตรวจจากการสแกนเนี่ยผมยังไม่ได้ตรวจพบ พระในลักษณะแบบนั้นเลย คือใครที่มีข้อมูลนะครับ อยากแชร์หรืออยากให้ผมทำคลิปนำเสนอ พระเครื่องเนื้อสำริดโบราณที่พูดถึงกันไว้แบบนั้นนะครับ ก็ทักทายติดต่อพูดคุยกัน เพราะว่าข้อมูลแบบนี้ครับ ที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคนรุ่นหลังเนี่ย การเผยแพร่เนี่ยถือเป็นวิทยาทานเลยครับ ให้คนได้รู้ได้ทราบกัน เพราะฉะนั้นองค์นี้ครับเป็นพระเนื้อทองแดงเถื่อน เรามาดูกันว่าเมื่อขยายผ่านกล้องกำลังขยายสูงแล้วเนี่ยครับ เราจะเห็นผิวพระเป็นแบบไหน เบื้องต้นเนี่ยครับ การหล่อเราจะเห็นเรื่องของการประกบแม่พิมพ์ชัดเจน คือผมพูดไว้หลายครั้งว่าผมเองเคยหล่อพระมาก่อน ผมเองเคยทำทองเหลืองทำหุ่นเทียนมาก่อน พระในลักษณะแบบนี้ครับ เป็นพระแม่พิมพ์สองชิ้นประกบ อาจจะใช้เป็นแม่พิมพ์ปูน แม่พิมพ์หินก็แล้วแต่เนี่ยครับ เป็นสองชิ้นพอประกบเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีรู ให้หยอดน้ำเทียน น้ำขี้ผึ้งเนี่ยลงไป พอหยอดลงไปแล้วเนี่ยครับ เราจะเอาไปแช่ในน้ำแช่ในกระมังนะครับ แช่แล้วเราก็แกะ ซึ่งเราจะต้องรอ ระยะสั้นๆ แป๊บหนึ่งอะครับ เพื่อให้ขี้ผึ้งให้เทียนเนี่ยเซ็ตตัวให้เย็นตัว แล้วเราก็แกะแม่พิมพ์ออกมา พอเราแกะเราก็จะได้หุ่นเทียนแบบนี้ออกมาครับ พอเราได้หุ่นเทียนแบบนี้ออกมา เราก็จะมาต่อก้านชนวน มาต่อก้านชนวนเพื่อต่อเป็นช่อ แล้วก็ไป จุ่มทาดินนวล พอจุ่มทาดินนวลก็จะไปเข้าดินเข้าลวดแหละ ทีนี้เราก็จะได้แม่พิมพ์สำหรับเตรียมที่จะไปเผา ก่อนที่จะเทน้ำโลหะลงไป เพราะฉะนั้นการที่เรารู้แบบนี้ครับ เราดูเรื่องของขั้นตอนเรื่องของวิธีการ ถ้าเป็นการหล่อพระแบบโบราณเนี่ยครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเม็ดแร่ดินนวลเนี่ยติดอยู่ที่ผิวพระ ซึ่งการขยายดูแล้วพบ เม็ดแร่ดินนวล พบเรื่องของร่องรอยการผุกร่อนที่ผิวเนี่ยครับ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นพระเก่าได้อายุอยู่แล้ว แล้วการที่เรามาพิจารณาพร้อมกับผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยครับ มันจะทำให้เราเห็นว่าความพิเศษของพระองค์นั้นเนี่ยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นผมเองไม่ได้ชวนดูพระพิจารณาพระด้วยตำหนิจุดตายด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ เพียงอย่างเดียว เพียงแต่ผมมีข้อมูลเพิ่มเติม ผมมีทางเลือกให้กับนักสะสมได้ใช้ในการวิเคราะห์ในการพิจารณา การรู้เปอร์เซ็นต์โลหะ การพิจารณาองค์ประกอบความเก่าผ่านกล้องกำลังขยายสูง ที่จะทำให้ท่านเห็นสนิมเห็นออกไซด์ เห็นเม็ดแร่ดินนวล เห็นการผุกร่อน เห็นความเหี่ยวย่นที่ผิวพระชัดเจน ซึ่งมันจะช่วยให้ท่านได้มองพระได้ลึก มากกว่าสิ่งที่เคยพูดมาสมัยก่อนนะครับ วันนี้ยุคนี้ยุค ห้าจี แบบนี้ครับ ข้อมูลมันน่าจะมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ท่านรู้ท่านเรียนรู้ท่านก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองครับ ว่ามันมีความสมเหตุสมผลมันมีความน่าเชื่อถือแบบไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพิจารณาภาพจากกล้องกำลังขยายสูง แล้วก็ไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะของพระเนื้อทองแดงเถื่อนแบบนี้กันครับ เรามาดูด้วย กล้องขยายแบบนี้ก่อนครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของสนิมเรื่องของออกไซด์ที่ผิวอยู่แล้วเห็นไหมครับ เราจะเห็นสี ส้มๆแกมน้ำตาลเนี่ยซึมอยู่ที่ผิวพระแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าขยายดีๆครับ เราจะเห็นความไม่เรียบที่ผิว เราจะเห็นเม็ดแร่เนี่ยฝังอยู่ตามผิวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองเหรียญนี้ครับ คือที่พูดคุยที่ค้นหาประวัติเนี่ยครับ คุยกันไว้บอกกันไว้เนี่ยครับว่าหลวงพ่อทารุ่นสองน่าจะสร้างราวๆสองสี่ห้าศูนย์ถึงสองสี่ห้าแปดอะไรอยู่ในช่วงแบบนี้ครับ บางท่านก็บอกว่าสร้างต่อจากรุ่นแรกเนี่ย ไม่เกินสิบปี บางท่านก็บอกว่าสร้างต่อจากรุ่นแรกไม่นาน เพราะว่ารุ่นแรกเนี่ยไม่พอแจก อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเพียงแต่เบื้องต้นเรา มองเรื่องของธรรมชาติที่ผิวพระกันก่อนครับ คือองค์นี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ผิวของเขาเนี่ยครับ ความเหี่ยวย่นชัดเจน เรื่องของสนิมเรื่องของออกไซด์เนี่ยครับสวยงามความเข้มความอ่อนของโทนสีเนี่ยครับ มันชัดมากๆ เห็นไหมครับ เห็นธรรมชาติที่ผิวแบบนี้ โอ้โห มันชวนดูชวนส่องอะครับ นี่ฮะ เราจะเห็นแบบนี้ร่องรอยความเหี่ยวย่นที่ผิว ทำไมพระใหม่ๆเราไม่ค่อยเห็นนะครับ คือมันจะเกลี้ยงกว่านี้ครับ มันจะไม่ได้เห็นลักษณะแบบนี้ที่ผิว แล้วสี เข้มๆแบบนี้ครับ ในเนื้อทองแดงเถื่อน ผมทำคลิปพระเนื้อทองแดงเถื่อนมาหลายคลิปแล้วเนี่ยครับ เราจะเห็นความคล้ายความเหมือนของเขา ซึ่งน่าสนใจครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมตรวจพระมาระดับพันองค์แล้วเนี่ยครับ พระเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยพบน้อยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็ น แล้วพอเรามาตรวจสอบมาวิเคราะห์กันเนี่ยครับ เราจะเห็นความคล้ายความเหมือนเรื่องของสนิมเรื่องของออกไซด์ของเขา เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ชื่นชอบสำหรับคนที่สะสมพระหล่อโบราณ ผมเองมองว่าวันนี้ท่านมีข้อมูลมากกว่าแต่เดิม เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าท่านเนี่ยครับ จะคิดเห็นอย่างไร ผมเอง มานำเสนอมาแชร์ข้อมูล มาแชร์มุมมอง มาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่เคย ทำทองเหลืองสำหรับคนที่เคยทำหุ่นเทียนหล่อพระมาก่อนเนี่ยครับ มาให้ข้อมูลท่านสำหรับการพิจารณา นี่ผมให้ดูที่ด้านหลัง เห็นไหมครับที่ห่วง จะเห็นการเกิดสนิมการเกิดออกไซด์ของเขาเนี่ยชัดเจน เห็นไหมครับ เห็นผิวของเขาเนี่ย เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นแบบนี้มันเบื้องต้นมันดูดีอยู่แล้วครับ แล้วการที่ผมมาขยายจัดๆให้ท่านดูแบบนี้ มันหมายความว่าถ้าท่านนำพระของท่านเองเข้ากล้องกำลังขยายสูง แล้วท่านก็เปรียบเทียบด้วยตัวท่านเองได้เลยครับ ว่าท่านเห็นเหมือนผมไหม พระที่ท่านมีเหี่ยวย่นได้ดีกว่าผม เม็ดแร่ดินนวลชัดเจน เรื่องของการผุกร่อนที่ผิว เรื่องของสนิมชัดเจน แบบนั้นก็มีโอกาสที่พระของท่านเนี่ยครับ จะเก่ากว่า จะมีโอกาส แท้กว่า มันก็มีสูงอะครับ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบแล้ว มันไม่ได้เห็นอย่างที่ผมนำเสนอให้ดูเนี่ยครับ ท่านก็ต้องมาฉุดคิดแล้วครับว่า พระที่ท่านมีนั้นเป็นยังไง คือมันเป็นอะไรที่ เข้าใจได้ไม่ยาก ถ้าท่านเชื่อมั่นในแนวทางนี้ว่ามันให้มุมมองอะไรที่ดีเนี่ยครับ ก็แค่ไปพิสูจน์แล้วก็มาเปรียบเทียบแค่นั้นเองครับ มันผิดกับการที่ให้จำตำหนิ ให้จำพิมพ์แม่นๆ แต่พอถึงเวลาครับของเราไม่ถึงเนื้อใช่พิมพ์ไม่ใช่ พิมพ์ใช่เนื้อไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะครับ เราจะเจอ ความงุนงงแบบนั้น ซึ่ง ยุคนี้ครับ มันต้องตรวจสอบได้แล้วครับ กล้องเนี่ยชัดเจน ถ่ายรูปออกมาเนี่ยครับ พระพ่อค้าเนี่ยบางคนนี่ยังสวยสู้พระสมาชิกไม่ได้เลย แต่ พระสมาชิกเนื้อไม่ถึงบ้าง พิมพ์ไม่ใช่บ้างอะไรแบบนั้นมัน โอ้โห วันนี้ยังจะหลอกกันด้วยข้อมูลแบบนี้อีกเหรอครับ เพราะฉะนั้นอยากฝากไว้ว่าท่านเองไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ด้วยแนวทางทางวิทยาศาสตร์จริงๆ สแกนดูเปอร์เซ็นต์โลหะ ขยายดูธรรมชาติที่ผิวพระ มองหาองค์ประกอบความเก่า ซึ่งมันหลอกกันไม่ได้แล้วอะครับ ความชัดเจนมันต้องมี มันต้องมีให้เห็น ไม่ใช่ว่าเราจะใช้แค่ตำหนิจุดตายเพียงอย่างเดียว เนี่ยครับ เราดูธรรมชาติที่ผิว เราเห็นเม็ดแร่ของเขา เราเห็นสีสนิมที่มันซึมขึ้นมาเห็นไหมครับ เขาจะเข้มเขาจะอ่อน ความเหี่ยวย่นที่ผิวแบบนี้เราสัมผัสได้ คือถ้าใคร ไม่ได้เห็นแบบนี้ผมมองว่าโอกาสจะเป็นของเก่ามันก็จะลดน้อยลงนะครับ นี่ฮะดูเม็ดแร่ที่ผิวเนี่ยฮะ สวยงามเป็นธรรมชาติดี คือผมให้ความชัดเจนแบบนี้ คือเหมือนกับการถอดเสื้อคุยกันเลยครับเห็นหมดเลยว่ามีอะไรยังไงเห็นไหมครับ แต่พระที่ดูแค่กล้องกำลังขยายธรรมดาครับกล้อง สิบ เอ็กซ์ ในพวงกุญแจเนี่ยครับวันนี้มันหมดสมัยแล้ว คือใช้นะใช้ครับเพียงแต่วันนี้หาความชัดเจนมันชัดเจนได้แบบนี้แล้วเราก็สามารถพูดคุยส่งภาพแบบนี้มาพูดคุยกันได้เลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอยากให้นักสะสมไปหากล้องกำลังขยายสูงครับเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาไม่กี่ร้อยก็มีแล้วครับ ไปหาไปใช้เหอะครับ แล้วมีโอกาสก็นำพระไปสแกนไปตรวจสอบไปยิงเปอร์เซ็นต์โลหะ มีหลายๆที่มีหลายๆร้านลองเข้าไปหาข้อมูลในกลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณพระเหรียญ เข้าไปหาสถานที่หาเบอร์โทรโทรสอบถามเขา หรือถ้าใครจะส่งพระมาให้ผมตรวจสอบมีขั้นตอนให้ท่านดูให้ท่านทำความเข้าใจก่อนเพื่อป้องกันพระสูญหายนะครับใครวันนี้สนอกสนใจเนี่ยครับท่านไปต่อได้แล้ว ไม่ได้มาย่ำอยู่กับตำหนิพิมพ์ตำหนิจุดตายเมื่อก่อนเนี่ยครับแก่ทองบ้าง เนื้อนวะบ้างเนื้อสำริดบ้างเราพูดกันได้แบบนั้นแต่เราไม่เคยพิสูจน์ แต่วันนี้ครับมันพิสูจน์ไม่ยากเลย จะเนื้อนวะจะเนื้อเมฆสิทธิ์จะเนื้อสำริด จะเนื้อเมฆพัด เราพิสูจน์ได้ไม่ยากเลยครับ นี่ฮะดูเม็ดแร่ก้อนนี้สิครับ สวยงามฝังอยู่ที่ผิวแบบนี้เป็นธรรมชาติคือไม่ได้จงใจ เห็นไหมครับ คืออยากให้ดูแบบนี้อยากให้หาแบบนี้ครับ แล้วการพิสูจน์ถ้าท่านมั่นอกมั่นใจท่านก็จะได้บูชาอย่างสบายใจอาราธนาขึ้นคอ มีเหตุผลในการตอบในการคุยกับคนที่มาทักท่านให้ท่านใจเสียครับเอ๊ะดูไม่ดีนะเอ๊ะผิดพิมพ์นะเอ๊ะเนื้อไม่ใช่นะ คำว่าเนื้อไม่ใช่เนี่ยครับ เนื้อทองแดงเถื่อนแบบนี้ท่านเห็นเยอะเหรอครับ เพราะฉะนั้นอยากฝากให้ท่านมีข้อมูล ท่านจะได้มั่นใจในการแขวนบูชา เดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันครับ องค์นี้สแกนมามีทองแดง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด มีสังกะสี สองจุดสามหนึ่ง ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งไม่มีนะครับไปดูทศนิยมตำแหน่งที่สองกันมีเรื่องของเงิน นิกเกิล ดีบุก รูทีเนียม อินเดียม แคดเมียม ตะกั่ว เหล็ก อิริเดียม ออสเมียม คือเปอร์เซ็นต์โลหะอย่างอื่นที่พบเนี่ยครับ เป็นทศนิยมตำแหน่งที่สอง ซึ่งก็ถือว่าน้อยมากครับ เพียงแต่มันก็ได้ค่าออกมาแบบนี้แตกต่างกับ พระหล่ออื่นๆ ที่ผมบอกว่าส่วนใหญ่จะมีแต่ เนื้อทองเหลืองครับ แต่เนื้อทองแดงเถื่อนแบบนี้หายากพบน้อยต้นทุนสูง คือท่านต้องถามตัวท่านเองว่าท่านมีพระหล่อเนื้อทองแดงเถื่อนบ้างไหม แล้วที่แดงๆใช่ทองแดงเถื่อนไหม วันนี้ต้องพิสูจน์ครับ อยากจะให้ท่านมีความชัดเจน ไม่อยากให้ท่านคิดเองเออเอง คือท่านอาจจะมองว่าพระแบบนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยเป็นพระเนื้อไม่ถึงเป็นพระย้อนยุคก็ได้ อันนั้นไม่ผิด ไม่มีใครห้ามเลยครับ เพียงแต่อย่างที่ผมบอก เป็นพระเนื้อทองแดงเถื่อน แล้วท่านเห็นเยอะ เห็นมากเห็นน้อยแค่ไหน คนทำเก๊ทำย้อนยุค เขาจะทำแบบนี้ไหม คืออยากจะให้มีตรรกะในการคิดในการวิเคราะห์ครับ ผมเองนำเสนอข้อมูล ให้ท่านได้รู้ได้ทราบ ที่เหลือก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจครับ ว่าท่านจะ เดินหาวิทยาการแบบนี้ หรือท่านเชื่อมั่นกับตำรากับตำหนิจุดตาย อันนี้แล้วแต่ตัวท่านเลยครับ ผมเองแค่มีข้อมูลนำเสนอทางเลือกให้ท่านไปพิสูจน์ ให้ท่านพิจารณาด้วยตัวท่านเอง ข้อมูลแบบนี้ ท่านส่งต่อให้กับลูกหลานได้รู้ได้ทราบได้เข้าใจ ไม่ได้ส่งต่อแค่ตำหนิจุดตาย ซึ่งวันข้างหน้ามันก็เปลี่ยนไปได้ครับ วันนี้คนนี้ดูแท้ดูใช่ด้วยตำหนิจุดตายแบบนี้ วันข้างหน้าดูแท้ดูใช่ มันจะเปลี่ยนไปด้วยคนนั้นอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ แต่เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ เรื่องของธรรมชาติที่ผิวพระแบบนี้ครับ มันจะอยู่กับองค์พระตลอดไป เพราะฉะนั้นอยากฝากมุมมองไว้แบบนี้ครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ